วันนี้เป็นวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ ในยุคที่เราจะต้องอยู่กับโรคโควิดไปอีกนานนะครับ แล้วก็รัฐบาลเรียกว่าล้มเหลวในการจัดหาวัคซีนให้กับเรา โอ้ no แต่ก็ยังมีเรื่องดีอยู่นะครับ ก็คือวันนี้สระว่ายน้ำจะเปิดอยู่ เย้ และแน่นอนนะครับสำหรับใครนะที่อยากจะว่ายน้ำเพื่อออกกำลังกาย แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันของตัวเองนะครับ คลิปในตอนนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังงงๆอยู่ ไม่รู้ว่าจะเริ่มว่ายน้ำยังไงดีนะครับ EP นี้นะครับ คลิปที่ชื่อว่า Application โค้ชว่ายน้ำส่วนตัวว่ายน้ำคนเดียวก็เก่งได้ เย้
อันดับแรกให้เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับ แล้วโหลด Application ที่ชื่อว่า Swim Coach โลโก้ของแอปจะเป็นรูปหมีแพนด้าใส่แว่นตาว่ายน้ำสีฟ้านะครับ น่ารักมาก ๆ เลย เมื่อติดตั้ง Application เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปได้เลยครับ จากนั้นตัวแอปจะขึ้นมาให้เราเลือกอยู่ 3 อย่างนะครับ อันดับแรกคือเรื่องภาษา แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษ อันดับที่ 2 คือหน่วยของระยะทาง แนะนำให้เลือกเป็น meters หรือเมตรนั่นเอง อันดับที่ 3 คือความสามารถในการว่ายน้ำของเรา ใครที่ไม่แน่ใจให้เลือกเป็น beginner ได้เลย จากนั้นให้กด next ตรงนี้จะมีให้ sign in ผ่าน Google หรือ Garmin Connect ถ้าใครไม่มีสามารถกด next ได้เลยครับ ต่อไปแอปจะถามเราว่าจะเริ่มว่ายน้ำอีกครั้งในวันไหน ถ้าใครยังไม่ได้คิด สามารถกด skip ไปได้เลยครับ มาที่หน้าหลักของแอปจะแบ่งออกเป็น 3 อย่าง อันแรก Single Workout แอปจะทำการสร้างโปรแกรมการซ้อมว่ายน้ำในแต่ละครั้งให้กับเรา อันที่ 2 Training Plan โปรแกรมจะสร้างตารางการฝึกซ้อมว่ายน้ำของเรา โดยเริ่มตั้งแต่ 1 สัปดาห์ไปจนถึง 16 สัปดาห์ อันสุดท้าย Training Log ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราเข้าไปดูสถิติการซ้อมว่ายน้ำของเราครับ
นี่ก่อนที่จะลงนะเราก็อย่าลืมนะครับ warm up ร่างกายก่อนลงนะก็แค่เหวี่ยงแขนเหวี่ยงขาไปแค่นั้นแหละมาเหวี่ยงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พอร่างกายเราได้ warm ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะลงนะ ก็คือกำชับเรื่อง การล้างตัวก่อนลงนะครับ สิ่งสกปรกที่ติดร่างกายเราเนี่ยเราจะได้ชำระล้างก่อนที่จะไปลงสระว่ายน้ำที่คนอื่นเขาใช้ร่วมกันนะครับ คิดถึงคนที่ใช้สระว่ายน้ำร่วมกันด้วยนะครับ อย่าลืมไปล้างตัวก่อนนะ
และใครที่มาว่ายน้ำกับผมก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความสกปรกนะครับ เพราะว่าผมล้างตัวเหมือนอาบน้ำนะครับ ทุกซอกทุกมุมนี้ขัดถูหมดทุกส่วนนะครับ ระหว่างที่รอผมขัดขี้ไคลนะครับ มาดูโปรแกรมการว่ายน้ำครั้งนี้กัน เริ่มแรกแล้วก็กดไปที่ Single Workout นะครับ จากนั้นกดรูปบวกทางด้านล่างขวามือของหน้าจอ มาที่หน้านี้ให้ทำการเลือกระยะทางในการซ้อมของครั้งนี้ครับ โดยครั้งนี้ผมจะว่ายด้วยระยะทางทั้งหมด 1,500 เมตร ต่อมาให้กดตรง Pool Length เพื่อตั้งค่าการว่ายครั้งนี้ครับ ส่วนด้านบนจะเป็นการปรับความยาวของสระว่ายน้ำที่เราว่ายอยู่ครับ สามารถปรับได้ตั้งแต่ 5 เมตร ไปจนถึง 50 เมตรเลย และสามารถเลือกท่าว่ายน้ำที่เราอยากจะว่ายได้ด้วยนะครับ โดยครั้งนี้ผมจะว่ายแค่ท่าฟรีสไตล์และท่ากรรเชียง แต่ไม่ว่ายท่ากบและท่าผีเสื้อครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับความมากน้อยของการใช้ขาของเรานะครับ อยากใช้ขามากหน่อยก็เลื่อนไปทางด้านขวานะครับ แต่ถ้าไม่อยากใช้หรือใช้น้อยเนี่ยก็เลื่อนไปทางด้านซ้ายได้เลยครับ ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจก็แนะนำว่าไม่ต้องปรับจะดีที่สุดครับ เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นการเลือกอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ครับ หากเราขาดอุปกรณ์ชิ้นไหนก็เลื่อนปิดได้เลย เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้กด back แล้วกด next ได้เลยครับ ใครที่อยากว่ายแบบจับเวลานะครับ ให้ติ๊กไปที่ add a time trial set ถ้าหากไม่ต้องการก็เอาเครื่องหมายออกได้เลยครับ ต่อไปมาดูส่วนสำคัญของหน้านี้กันบ้างครับ ให้เราเลือกส่วนที่เราอยากพัฒนาครับ จะประกอบไปด้วยทักษะรอบด้าน การหายใจ เทคนิคการว่ายน้ำ ความทนทาน การว่ายระยะยาว ความแข็งแกร่ง และความเร็วครับ โดยในคลิปนี้ผมจะเลือกไปที่ทักษะรอบด้าน จากนั้นกด finish และแอปได้ทำการสร้างโปรแกรมการว่ายน้ำของผมในวันนี้เรียบร้อยครับ
ล้างตัวเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้พวก สิ่งสกปรกที่มันติดกับร่างกายเรามานะ ก็จะถูกน้ำชำระไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ในสระว่ายน้ำที่ได้มาตรฐาน แล้วก็เขาใส่ค่าคลอรีนมาตามมาตรฐานสระว่ายน้ำนะเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะติดเชื้อในสระว่ายน้ำนะครับ ถึงมันจะมีโอกาสแต่ว่ามันก็มีโอกาสน้อยมากเลย อย่างน้อยเราก็ได้ออกกำลังกายในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ดีมากอีกทางหนึ่งนะ เตรียมลงน้ำแล้วครับผม
โดยการซ้อมครั้งนี้นะครับ เราจะใช้อุปกรณ์อยู่ 2 อย่างก็คือฟินและ paddle นั่นเอง ต่อไปมาดูที่ Training Focus นะครับ การว่ายครั้งนี้จะเน้นไปที่การหายใจและเทคนิคการว่ายน้ำ จะมีความทนทานและความแข็งแกร่งอีกนิดหน่อย และจะไม่ได้ฝึกการว่ายระยะยาวและความเร็วครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างจะเจอโปรแกรมการว่ายน้ำของวันนี้ครับ จะประกอบไปด้วย Warm Up Main Set และ Cool Down จุดประสงค์ของการ Warm Up เพื่ออบอุ่นร่างกาย โดยจะ Warm Up ด้วยระยะทางทั้งหมด 400 เมตรครับ โดยการว่ายของผมจะแบ่งเป็น 2 เซต เริ่มจากว่ายฟรีสไตล์แบบใส่ฟิน 100 เมตรทั้งหมด 2 ครั้ง โดยหายใจทุก 3 แขน และพักทุกๆ 30 วินาทีในการว่ายแต่ละครั้ง ต่อด้วยการว่ายกรรเชียงแบบชิลๆ 50 เมตรทั้งหมด 4 ครั้ง และพักทุกๆ 15 วินาทีในแต่ละครั้งครับ เมื่อเลื่อนลงมาเราจะเจอกับ Main Set หรือก็คือโปรแกรมการว่ายหลักของเราครับ เราจะว่ายใน Main Set ทั้งหมด 900 เมตร และแบ่งออกเป็น 3 เซต แนะนำให้กดเข้าไปดูวิดีโอทุกครั้งก่อนว่ายนะครับ จะได้ไม่งง โดยในวิดีโอจะสาธิตการว่ายน้ำที่ถูกต้องให้กับเราครับ
The Superman drill enhances the outstretched body position of the front crawl stroke. Pausing the stroke to mimic Superman encourages you to lengthen your body position while staying streamlined. Kick on your side with your lead arm outstretched, shoulder close to your cheek.
เมื่อเราดูจนมั่นใจแล้วก็กดออกได้เลยครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเราจะเจอส่วนสุดท้ายของการว่ายน้ำในครั้งนี้ครับ เราจะ cool down เพื่อให้ร่างกายเราเย็นลงครับ เป็นระยะทางทั้งหมด 200 เมตร โดยการว่ายฟรีสไตล์แบบผ่อนคลายครับ ระหว่างนี้มาดูฟังก์ชันของ Training Plan กันบ้างนะครับ เริ่มแรกกดบวกทางด้านมุมขวาล่าง จากนั้นจะมีให้เลือกระหว่าง Free Training และ Competition Training แต่ในวิดีโอนี้ผมจะเลือกที่ Competition Training อย่างเดียวนะครับ จากนั้นเลือกโปรแกรมแข่งว่ายน้ำที่เราต้องการซ้อมได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมจะซ้อมว่ายน้ำเพื่อไปแข่งกรรเชียง 50 เมตร ผมจะเลือกที่ Swimming 50 เมตรครับ จากนั้นกด next ช่วงบนจะเป็นการเลือกจำนวนสัปดาห์ที่เราต้องการจะซ้อมครับ โดยในคลิปนี้ผมจะเลือกอยู่ที่ 8 สัปดาห์ หากเลือก Schedule Easy Week แอปจะสร้างโปรแกรมการว่ายน้ำแบบเบาๆ สบายๆ ให้เรา 1 สัปดาห์จากทั้งหมด 4 สัปดาห์ครับ ส่วนใครที่เลือก Easy Closing Week แอปจะสร้างโปรแกรมการซ้อมว่ายน้ำแบบเบาๆ ให้เรา 1 สัปดาห์ก่อนเริ่มแข่งขัน เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราไม่ล้าก่อนแข่งขันนั่นเองครับ จากนั้นกด next ได้เลย มาที่หน้านี้ให้เลือกจำนวนครั้งในการซ้อมว่ายน้ำต่อ 1 สัปดาห์ของเราครับ และในคลิปนี้ผมจะเลือกทั้งหมด 4 ครั้ง ต่อไปเลือกช่วงระยะในการซ้อมว่ายน้ำในแต่ละครั้งของเรา ในคลิปนี้ผมจะเลือกอยู่ที่ระหว่าง 1,500 เมตร ถึง 3,000 เมตรครับ หากเลือก increase workout distance during week ใน 1 สัปดาห์ระยะทางของการว่ายน้ำจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วกด finish ได้เลย และตอนนี้แอปได้ทำการสร้างโปรแกรมการซ้อมว่ายน้ำทั้งหมด 8 สัปดาห์ให้เราเรียบร้อยครับ
เมื่อกี้ก็ว่าย cool down ครบแล้วนะครับ ในโปรแกรมของเราก็คือฟรีสไตล์200 เมตร นี่ cool down ชิลๆเลยนะครับ ใครที่จะถือมือถือลงมาแบบผมนะครับ ควรจะเป็นมือถือที่มัน IP 67 68 ขึ้นไปเนาะ ถ้าใครไม่มั่นใจว่ามือถือตัวเองกันน้ำหรือเปล่านะครับ ก็ซื้อเคสกันน้ำมาใส่ได้นะ มันเอาจุ่มน้ำได้เลย ดีมากๆ ราคาก็ประมาณ 300-500 บาทนะครับ หาได้ง่ายๆเลย อีกอันหนึ่งนะครับ แอป ที่ชื่อว่า Pace Clock นะ ผมใช้คู่กันตลอดนะครับ ถ้าสมมุติเราพัก 30 วินะครับ แล้วก็ดูว่าเราถึงที่เลขไหน แล้วก็รอนาฬิกามาหมุนไป 30 วิ แล้วเราก็ออกในรอบต่อไปนะครับ อันนี้ Pace Clock เป็นแอปที่ดีมากเลยนะครับ เหมาะกับการใช้คู่กันมาก ถ้าใครไม่มีก็ใช้ นาฬิกาข้อมือที่มันกันน้ำธรรมดาธรรมดาไปดูก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ผมใช้อันนี้เพราะว่ามันเห็นชัดดีนะ
จริงๆแอปตัวนี้สามารถโหลดใช้ฟรีได้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมได้จ่ายเงินซื้อแอปเพื่อให้ได้ฟังก์ชันต่างๆเพิ่ม และราคาของแอปจะอยู่ที่ 79 บาทต่อเดือน และอยู่ที่ 299 บาทต่อปีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีฟังก์ชันไหนที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง และจำเป็นไหมที่ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อแอป สิ่งแรกที่เราจะต้องเจอคือการเลือกท่าว่ายน้ำถ้าเป็นแบบฟรียังไงเราก็ต้องว่ายท่าฟรีสไตล์ครับ แต่ถ้าซื้อแอปเราสามารถปรับได้เลยว่าจะว่ายหรือไม่ว่าย อันที่ 2 ก็คือเราสามารถที่จะปรับเลือกอุปกรณ์ที่เราไม่มีได้ครับ แต่ถ้าเป็นแบบฟรีเราไม่สามารถที่จะปรับได้นะ อันที่3นะครับถ้าเราจ่ายเงินเพื่อซื้อแอปจะได้ทักษะมาเพิ่มอีก 3 ทักษะ ถ้าว่ายเพื่อสุขภาพเฉยๆ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเลยครับ อันที่4นะครับ ถ้าเราจ่ายตังค์ซื้อแอป สามารถเข้าไปตั้งค่าในการว่ายแต่ละเซตได้เลย ไม่ว่าจะเป็นจำนวนครั้งการว่าย ระยะทาง และเวลาพัก และถ้าไม่ชอบเซตไหนสามารถกดเปลี่ยนได้เลยทันที ต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยไม่จำเป็นเลยครับ เพราะแอปจัดโปรแกรมว่ายน้ำมาให้เราดีอยู่แล้ว อันที่5นะครับจะอยู่ใน Training Plan ในส่วนของ Competition Training ถ้าเป็นแบบฟรีจะมีให้เราเลือกแค่ 2 อันเท่านั้นครับ คือ Swimming 400 เมตร และ Sprint Triathlon 750 เมตร แต่ถ้าจ่ายเงินเพื่อซื้อแอปสามารถเลือกได้ทุกอันเลยครับ ฟังก์ชันนี้ถ้าใครว่ายเพื่อสุขภาพก็ไม่จำเป็นนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ถ้าเราจ่ายเงินเพื่อซื้อแอป เราจะสามารถบันทึกสถิติการว่ายน้ำของเราได้ครับ และสามารถเข้าไปดูเปรียบเทียบได้ โดยแอปจะพลอตขึ้นมาเป็นกราฟเลย ฟังก์ชันนี้ใครว่ายน้ำเพื่อสุขภาพก็ไม่จำเป็นอีกเช่นเคยครับ สรุปเวอร์ชันฟรีของแอปตัวนี้ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ถึง 80%ผมคิดว่าใครว่ายเพื่อสุขภาพแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการว่ายน้ำของเราแล้วครับ แต่ถ้าใครว่ายเพื่อแข่งขัน แนะนำให้ซื้อแอปเพื่อปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ มาเพิ่มดีกว่าครับ และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของแอปเท่านั้นที่ไม่ได้อธิบายฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ เพราะว่ากลัวว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไป ใครที่ได้ลองใช้แอปนี้แล้วคอมเมนต์มาได้นะ หรือได้ใช้แล้วมีปัญหาหรือติดตรงไหน สามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับ
เอาละครับ เมื่อว่ายเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด Log Workout ด้วยนะ ผมว่ายประมาณ 1,000 เมตรนะครับ นี่เลื่อนมาตรง 1,000 เมตร แล้วก็กด log workout เลย ต่อไปวันไหนนะครับ ก็กดได้เลยนะ ถ้าใครไม่รู้ก็กด skip ไปเลยนะครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จบแล้วคลิปนี้ ขอบคุณยอดไลค์แล้วก็ยอดแชร์ยอด Subscribe ทุกคนเลยนะครับ ก็จะได้ทำให้ผมมีกำลังใจทำคลิปสอนว่ายน้ำต่อๆไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย